สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้ก็มีชุดมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นว่าเป็นชุดแต่งงานกลับมานะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับหน้าตากิจกรรมก็อยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับเพื่อนๆ การันตีแน่นอนเลยนะครับ แต่ชุดสีขาวผมมีแล้วนะครับ ชุดนี้ แต่ชุดนี้ยังไม่มีนะ ทรงผมแบบหล่อมากเลยนะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมเพิ่งกลับมา ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ ก็เลยบางชุดผมก็ยังไม่มีนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้ผมก็พยายามจะชุดไหนสวยๆผมก็จะพยายามจะซื้อเก็บไว้นะครับ ก็จะเล่นกิจกรรมให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เอาอันไหนออกบ้าง นี่เลยแล้วกันนะ ชิ้นชิ้นส่วนนะครับ เอาออกไปเลยนะ ถ้ามันหมดตู้เราก็เอาที่มันคุ้มดีกว่า ถ้ามันจะหมดตู้นะครับ และเราจะไปดูกันนะครับว่าจะหมดตู้หรือเปล่านะครับ มีเพชรอยู่ สองพันสี่ร้อยสี่ เพชรนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วจะเหลือกี่เพชรนะครับ ไปลุยกันเลยนะ ครั้งที่หนึ่ง เก้าเพชรนะครับ กินปืนนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน สี่เก้าเพชร แล้วก็สี่สิบเก้านะครับ กินปืนนะครับ เก้าสี่สิบเก้าครับ แล้วก็เก้าสิบเก้านะครับ ล่มนะครับ เก้าสิบเก้า แล้วก็ต่อไปก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆอืม บอร์ดนะครับ ต่อไปก็สองเก้าเก้านะครับเพื่อนๆผมว่าหมด ผมว่ายังไงก็หมดตู้ สกินสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สามเก้าเก้านะครับ อืม โอเค ต่อไปก็จะสี่เก้าเก้านะครับเพื่อนๆ แต่ผมว่ามันน่าจะออกผู้หญิงก่อนผู้ชายนะครับเพื่อนๆ แต่ใจผมแบบอยากให้ออกผู้ชายก่อนนะ เพราะว่าชุดผู้หญิงผมมีแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรอีกนะครับ ก็เราไปลุยกันเลยดีกว่านะ ต้องถามอีกเลย โอเคมาผู้หญิงจริงๆด้วยครับเพื่อนๆ อย่างเซ็ง มีแล้ว ต่อไปก็หกเก้าเก้านะเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆบางคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า ชุดแต่งงานก็ผู้ชายก็หน้าหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ผมชอบนะ ยกเว้นรองเท้านะครับ สีมันจะทองไปหน่อย ทุกอันชอบหมดเลยนะ เออ นี่ครับสวมใส่เลยนะครับ สุดท้ายก็แบบเก่าครับเพื่อนๆ หมดตู้นะครับ หมดตู้เลย แต่ก็ทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเพชรนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ไม่ได้คิดนะครับ แต่ก็ประมาณนั้น ตอนแรกมี สองพันสี่ร้อยสี่ เพชรนะครับเพื่อนๆ ก็โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน หล่อนะ เพื่อนๆว่าอย่างไงบ้าง ชอบหรือเปล่า ถูกใจกันหรือเปล่า ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเราได้อะไรมามั่ง แอร์บอร์ดนะครับ นี่ โอเค แล้วก็เป็นร่มชูชีพนะครับ รูป รูปหัวใจนะครับ เพราะ มาในธีมแต่งงานนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ กล่องนี่ครับ ก็จะได้ผ้าปิดปาก ใหญ่มาก ไม่เอาดีกว่า เดิมๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็เสื้อกางเกงนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ เดี๋ยวผมลองใส่รองเท้าคู่อื่นกัน เออ อันนี้น่าจะดู ดูดีกว่านะ สำหรับผมว่าอันนี้จะดูดีกว่า ดีกว่าทองล้วนนะครับ เพื่อนๆก็ ลองดูนะครับ นี่ ชุด แต่งงานผู้ชายก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มาในรูปแบบกิจกรรมตู้สุ่ม แปด ทีการันตีครับ หมดของผมหมดตู้นะครับ เพื่อนๆคนไหน หมดไม่หมดยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ก็วันนี้กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมก็ จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดู ว่าแต่ละอย่างที่เขาเอาเข้ามาหมดเยอะหมดน้อย แบบไหนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับ ว่าควรจะเติมไหมอะไรแบบไหนนะครับ ก็ ลองดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ